สวัสดีค่ะ มากินข้าวนำกันเด้อค่ะ มื้อนี้กับข้าวหลายแฮงคัก น่ะพี่น้อง โอ้ย ก้อย ก้อยบักนาว
ไส้กรอก
ไส้กรอก
นึ่งปลา
นึ่ง เอ้ย อ่อม อูปลา ต้มจืด ผัดปลาดุก โอ้ย หลายอย่างหลายแนว ผักก็เต็มถาด
ทั้งดักแด้ ทั้งลูกชิ้น
เออ มาเด้อค่ะ มากินนำกันเด้อ มิว ว่างหัน เอา หันมาอีก หันมา หันมา
มันสูงไปเปล่า
เอาหน้ามันลง
โอ้ย
มันบ่เห็นกับข้าว ไม่ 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 ผลักหน้ามันลงลูก อีก อีก โอ้ ไม่เห็นหัวพ่อจิ๋ม เออ เนี่ย
เห็นพอดี
โอ้ย หลายอย่างหลายแนว มาเด้อพี่น้อง เบิ่งผักกระโดน พู้นน่ะ ผักกระโดนบ้านเฮา มา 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 มา
ตลาดนัดคนเยอะๆ นะ หรือคนมาจากกรุงเทพฯ มาจากอะไรกันนะ
มันเยอะอย่างนี้ตลาดนี้ มันมาจากม่วงมั่ง จากทางอำเภอ
เห็นป้ายรถเนี่ย เห็นป้ายรถชลบุรีก็มี อะไรนะ กรุงเทพฯ อะไร ระยองด้วยนะ
ถ้าชลบุรีและระยองจะเป็นหนองเทา
บอก
กลับบ้านกัน
ทำงานโรงงาน
เนอะ
ทำงานโรงงานเยอะนะ มีตังค์เยอะหนองเทา
แม่ตีเสือ คนหมดแจง แม่ตี
อูปลาพี่น้อง อูปลาขาวหน่อย
บักร้อย
เดี๋ยวเด้อ
กินก้อยบักนาว
ใส่บาตรบ่นี่
ร้อยบาทได้ไปกินรถว่ะ
แต่ละมื้อคือว่าบ่มีอันเวลาโทรกันเนี่ย
จ้ะ แต่ก็จะเบิด
เนาะ
เอาเกี้ยงเอาไปแม่น
มันสามารถปลาดุกปลาดุก
ไม่รู้ใส่กรอก
ไปอัน บอกเขาเขาก็ ไฟแดงมาก
หนูนาทีที่นี่
แซ่บเลยรสชาติใช่ใช่รสชาติกรอบ
บ่ มีจักเจ้า
เจ้าเดียวที่มันขายหมูอ่ะ
ส่งบ่เท่า
อืม
ได้อยู่เฮียนนำแม่ข่อยเฮ็ด ให้หลานปิ้งอยู่ ข่อยเอาอัดเอาใส่มันมาเสียบท่อ PVC แล้ว ยัดยัดยัดบาดค่อยไหลไปเอา
เออ เห็นเขาเห็นอยู่ใน YouTube แบบมันจะเป็นยังไง
อิหยังก่อ
อืมอย่างว่า
มาขายยางว่ะ
อืม อืม
น่ะ คิดดูปะจิม
สมัยสมมติอยู่ มาเล่ขายหอดยางว่ะตัวนี้
อาจารย์มาพักหมสิได้แลกทองคำ
อืมแม่นี่หลีเด้อ อันต้นอันเอียงเหรออันเขาเอิ้นอัน อยู่น้ำปลาสีม่วงอันดอกที่เข้าไปวัดหมู่บ้าน แต่ยังเป็นคุณเป็นคาอยู่มั้ง
อืม ดอกเอ็นอาร์ติ
ต้นนี้ยังเขา
ดอกเอ็นอาร์ มันจะมากินของเนาะ
ไม่เอาขาสั่งมา
เอามา
ยกมาเลย
อืม
กับข้าวกับข้าว หลายอย่างหลายแนวบ่จักสิแนวสิกินเอา มาตั้งไว้ อ่ะ อ่ะ
ส่วนหาตอนมาเอาลุงรันที่ได้ผักอันเยอะอันเยอะได้น่ะ กินกับอะไรดีครับ
กินข้าวไหมลูก
กินลูกชิ้นอ่ะ
ลูกชิ้นไหม
กินข้าวไหมครับแม่เบม
ไม่เอากินน้ำเฉยๆอะ
เอามาไหมมิวไม่
เอามาทั้งแก้วนะแก้วไม่ต้องเอาที่ดูนะ
แก้วอย่างนี้เอาไหม
ไม่ต้องเอาที่ดูดนะ
แล้วไปไหนพี่อยู่นู่นเหรอ
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเอาเทออกก่อน
อืม พี่อ่ะเขาจะชอบเล่นกับรุ่นน้อง
เอาทั้งแก้วเลยก็ได้เอาแก้วแก้วเอาแก้วนี่แหละ
กับโลก
หมุนเอาน้ำทิ้งให้หน่อยเนี่ย
ร้านปะแนกก็เล่นดีดีอีหยังก็ทอกันแล้วก็อี
หมุนเอาน้ำทิ้งให้หน่อย
2-3 ขวบ
หมุนให้เราเป็นอย่างเดียวนะ
มามา
อ่ะ หมุนแล้วทิ้งก็เทใส่เลย
ทิ้งเหรอทิ้งน้ำเหรอทิ้งมันเหรอ อืม จะใส่ใหม่เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่คนเดียว
อืม มา กินนักแด่ได้กินพร้อมหลังเป็นเรื่องหน่อยกินข้าวหน่อเจ้าหลอกอีแม่เนาะ
แซ่บพังอ่ะ
อันเป็นเพื่อนยังอันเป็นยุ่ง เป็นสันออกมาเหมือนอ๋อเป็นไงกินได้ไหม
อืม เอาอัน อยากหลายเนาะอัน
ขี่มันแน่นอนเนาะขี่บักหลอกเนาะ
เอออยากหลาย ไปคอยเท้าเอามือหยิบนี่เพิ่นก็อัน
โอ้
ไม่ได้ทันแฮง
เฮ้มันเนี่ย
เอาเราคนเอาไม่คนขวบเอ้ย
พ่อ
เออก็เอาไม่อันนั้น
ไม่สาวปลายมือเราบ่
อัน เฮ็ดแห้งๆให้น้ำร้อนอันเด่นใส่มือเฮานะ
เออ
นั่งแล้วก็แพงอยู่แบบนี้ทัน
ไม่ได้ทันไอ้เนี่ย แม่ไม่เนี่ยติ๋มอ่ะ ย่างเพิ่นนี่เนี่ย
เกิดท่านอยู่เรา
บ้าน เอาสิแม่ด่าข่อยว่า เราป่วยแนวอยากแนวกินเดียวแล้วกิน แล้วไปกินแล้วว่าเพิ่นเอาให้ข่อยกินนะข่อยเป็นเด็กน้อยนะ แล้วป่วยเป็นมะเร็งนะค่ะ แม่ไม่ยติ๋ม
อืม
บัดใหญ่ขึ้นมาเพิ่นว่าตัวกระโดดเพิ่นอันนี้กระโดด แต่กี้เรามักอัน อิหยังก็ผู้ใดบ่ฮึ ทหารคนบ่
อ้าย อ้ายพ่อแม่ก่อน โอ้พ่อแม่
อ้ายพ่อบูอ้ายพ่อบูเขาอิหยังก็ชื่อว่าทหารคนนี่เนาะ
อ้ายพ่อบูหลง
แม่นอยู่บ่ฮึ
อืม
มันเพิ่นบ่ให้เราเอาว่าเพิ่นทุกข์เพิ่นยาก เพิ่นคุมเอากับพญบัวนี่เฒ่าแล้วมาผูกคอตายพญพูนนี่ล่ะไปเอาไปแก่แล้วลงเรือนหลัง
อืม
อืม
แล้วก็ยังบ่ลืมมันเกียบตายเด้อว่า
เก็บใจอยู่
คันแม่นพญพูนบ่เห็นนั่นบ่พญพูนแม่นยายไหมนี่ คันแม่นพญพูนบ่เห็นนั่นบ่โอ๊ยมันตายเนาะ
อืม เพราะว่าผู้บ่าวอะ เพราะว่ายิ่งเจ้าของตายแม่เฒ่าบ่มัก
อืม
เอาละละเอาแลนไปนำกันล่ะ
เออบาดนี้พ่อแม่เฒ่าบ่มักผู้บ่าวนั่นยิงเจ้าของตายเลาฆ่าเจ้าของตายนะ
อืม ขายของตายอยู่เฮียนแล้วพุ่นน่ะ
แล้วอ่ะ
อืม
เฮียนพ่อใหญ่บูพุ่นน่ะ
กินน้ำโกโก้
เฮียนหลังเก่าแล้ว
โค้กมากินน้ำโกโก้
โอ้โคมาไล่มันดิ
พอทั้งพุ่น
โคแกกินน้ำโกโก้บ่โค
ขาทั้งนี้ก็แล่นมากกับมา เอาเสือกผูกคอเจ้าของ
อืม มาเลยแจ้ง
เมื่อกี้เราคว้างก้อนหินใส่มันมันก็เลยวิ่งหนีเลยอ่ะเออมันจะชนอ่ะ แต่โกโก้ไม่ได้นะ
อิ่มแบบนี้จังว่าตัวละผู้เฒ่าโพด
จักหน่อยจะกินไม่ก็สิไป
มันบ่แซ่บแต่บ่อันกินแต่เช้า
อืม
<laughs> มันบ่ทันได้หิวติ
เขาบ่ เขาบ่ทันได้ค่อยกินแต่เช้าเทื่อเดะ
คันว่าหิวมาแล้วไปนั่ง
นอกจากตื่นขึ้นกินกาแฟแล้วคันว่าสิไปหยังกินลองเบิ่งบ่แซ่บอดเอากินไปกินมาแซ่บนี่กินได้
อืม
คันทั้งๆปล่อยสวยปานนี้จังกินแล้วพร้อม ลงสวยอีหลีบาดน่ะ โอเค โอ้โหโอกาสตัวนี้
ไปตัดทิ่มเลยลูก
บ่กิน มันแซ่บโพดเด้ จะมาโรงแรม ของอยู่ลงแล้ว
วันนี้ออกรายการไหนอ่ะ
พาไปเผาพระ
บ่ไม่ออกก็สิไปน้ำหลายอยู่มั้ง
อือฮึ แล้วแต่ม้วนหยิบม้วนแดกม้วนไม่ออกแล้วแต่ไปจังหากเนาะเถาเนาะ
อืม
มา
อาจารย์ศาสตร์ก็อยากเมื่อบ้านอยู่วันที่ 12
เอาให้เขาอาจิ้มปิดมันสิออกสิ